สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาพบกับปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ปลา พามา แนะนำเจ้าต้นนี้เลยค่ะ นั่นก็คือกระดังงาสงขลานะคะ สำหรับต้นกระดังงาสงขลา อ้อก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปลาด้วยนะคะ ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ กระดังงาสงขลานะคะ เขาเป็นไม้หอม ดอกมีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ให้ดอกทั้งปีนะ เป็นไม้ที่ได้ดูดอกทั้งปีค่ะ เขาจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก นะ ต้นจะสูงได้ถึงสามเมตรก็สูงได้ค่ะ เลี้ยงใส่กระถางก็ได้ ลงดินก็ได้นะคะ ต้นนี้ปลา ปลูกลงกระถางนะคะ ต้นยังไม่ใหญ่นะ ต้นนี้สูงประมาณเมตรนิดๆ ยังไม่ได้แตกพุ่มมากมายนะคะ ลักษณะดอกนะคะ ดอกของกระดังงาสงขลาเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ กลีบดอกบิดเป็นเกลียวนะคะ แบบนี้ บิดอย่างนี้นะคะ พอดอกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะ ถึงจะได้กลิ่นหอมนะคะ หอมทั้งวันนะ แต่จะหอมแรงช่วงเช้ากับช่วง ช่วงเย็น ช่วงกลางคืนเนี่ยค่ะ จะหอมแรงกว่า ส่วนที่ยังไม่เป็นสีเหลืองที่ยังเป็นสีเขียวเนี่ย ยังไม่มีกลิ่นนะคะ จะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่เป็นสีเหลือง หอมมากเลยนะคะ เขาหอมเย็นๆ ไม่เลี่ยนนะ แล้วก็ตอนดอกเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ออกยอด ออกดอกค่ะ ออกดอกตามข้อกิ่ง แบบนี้นะคะ ใบไม่สากนะคะ ใบนุ่ม แล้วก็กระดังงาสงขลามีข้อเสียตรงที่ว่ากิ่งเขาเปราะนะคะ หักง่ายค่ะ กิ่งเขาจะหักง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะห้อยลงแบบนี้นะคะ เนี่ย หลายๆดอกก็คือจะซ่อนอยู่ใต้ใบไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนเช้าตอนเย็นเดินผ่านนี่คือหอมมากเลยค่ะ กิ่งเขาจะเป็นกิ่งเล็กๆนะคะ กิ่งจะไม่ใหญ่ กระดังงาสงขลาเนี่ยชอบน้ำนะคะ ชอบความชื้น แต่ว่าไม่ชอบน้ำขังนะคะ เดี๋ยวเน่า แล้วก็ จริงๆแล้วไม้ดอกเป็นไม้ เป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ แต่ว่า ที่บ้านป่าเนี่ยปลาปลูกไว้สองมุม มุมหนึ่งแดดจัดทั้งวัน อีกมุมหนึ่งก็คือมุมนี้เป็นแดดลำไรค่ะ กลายเป็นว่าต้นนี้งามกว่ามุมที่อยู่แดดจัด แล้วก็ให้ดอกเยอะกว่าอีกนะคะ ก็แปลกดี อันน่าจะเป็นแล้วแต่พื้นที่ ต้องสังเกตต้นไม้ตัวเองดูนะคะ นี่ก็เป็น ดอกที่ยังไม่เหลืองนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมตอนกิ่งกันนะคะ เพราะว่ามันได้ดูดอกเร็ว รวดเร็วทันใจ แต่ตอนกิ่งก็ต้องระวัง เพราะเนื่องจากกิ่งเขาเปราะหักง่ายค่ะ ต้องค่อยๆทำ แล้วก็เพาะเมล็ดนะคะ เพราะว่าเขาจะติดฝักติดเมล็ดได้นะคะ แต่ว่าปลาก็ยังไม่เคยเห็นต้นของตัวเองติดเมล็ดนะ หรือเราไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้นะคะ หรือต้นมันยังเล็กอยู่นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ยังไม่เคยเห็น แต่ถ้าติดเมล็ดปลาก็จะเพาะเก็บไว้นะคะ สวยงาม เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ว่าอยู่กลางแจ้งแล้วมันไม่ค่อยงามดีกว่า และนี่ก็คือต้นที่ปาบอกว่าอยู่กลางแจ้งนะคะ คือตรงนี้จะได้รับแดดตั้งแต่ประมาณ สิบโมงกว่าๆเป็นต้นไปทั้งและก็ทั้งวันเลยนะคะ ก็ ดูต้นค่ะ แตกต่างจากเมื่อกี้เลยเห็นปะ เนี่ย <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็ติดดอกเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันต้นมันไม่มีไม่เป็นพุ่มสวยอย่างกับต้นที่อยู่ตรงแดดลำไรนะคะ อันนี้กลีบดอกใหญ่สวยมากเลย บางบางดอกก็ได้กลีบดอกเล็ก บางดอกก็ได้กลีบดอกใหญ่สวยๆแบบนี้ อันนี้เกสรข้างในค่ะ เกสรตัวผู้กับตัวเมีย หอมมากเลยนะ ปาจะชอบเด็ดอดอกไปวางไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่า หอมเย็นสดชื่นนะคะ มันไม่ใช่หอมเลี่ยนเลี่ยนๆอ่ะ นึกออกปะคะ ก็ เนี่ยนะคะสำหรับใครที่ชอบไม้ไทย ไม้หอม ให้ดอกทั้งปี ทนแล้งได้ดี เอ่อ ไม่ใช่ทนแล้ง เขาชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ ก็แต่เลี้ยงง่ายนะ เออ ศัตรูพืช ศัตรูพืชไม่มีค่ะ ที่สังเกตที่ดูมาเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยไม่มีเลยนะ ก็ซื้อมาได้ปลูกได้นี่ก็ สองปีกว่าเกือบสามปีได้แล้วมั้ง หรือสองปีนี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ ไม่เคยเห็นมีอะไรมากัดกินเทะอะไรเลยนะคะ ไม่มีเลย เอ่อ ก็เหมือนเดิมปุ๋ยปาก็ไม่ได้ไม่ได้ให้อะค่ะ นานๆจะเอามูลวัวแห้งมาใส่ให้สักทีหนึ่ง นะ แล้วก็ แต่ก็ก็ไม่ตายนะคะ เออปาก็ว่าเป็นไม้ที่เป็นไม้ดอกที่ทนจริงๆค่ะ ทนค่ะ แนะนำเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ กับกระดังงาสงขลาหอมๆ ไม้ไทยหอมๆนะคะ ถิ่นกำเนิดเขามาจากภาคใต้ค่ะ มันจะแตกต่างจากกระดังงาไทยนะ ลองสังเกตดูดีๆนะคะ แตกต่างกันเยอะ แต่ส่วนตัวปาชอบกระดังงาสงขลา เขาเขามีความอ่อนช้อยหอม ชอบลักษณะดอก ค่ะ วันนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ บ๊ายบาย ขนาดยืนถ่ายอยู่อย่างนี้นะคะ ยังได้กลิ่นหอมโชยมาเลย หอมจริงหอมจัง หอมมากมายจ้า